ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอลทีมเต็งวันที่ 30 มกราคมนะครับ เข้ามาก็ฝากกด sub กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยทุกคนเป็นกำลังใจกัน หากชอบทีมไหนก็ลองเม้นบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยครบจบทุกความมัน @24py นะ ดูที่ขวาคลิป หากว่าสนใจก็ ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย วันนี้ผมเลือกมา 2 ทีมนะทุกคน ใช่ชอบตามนั้นไม่มั่นเฉยๆเมื่อวานนี้ใครมีกำไรยินดีด้วย แล้วก็วันนี้จริงๆผมดูมาหลายๆทีมนะ จริงๆก็มีประมาณ 5-6 ทีมนะ แต่ว่าวันนี้ผมขอ 2 ทีมนะทุกคน เน้นย้ำนะ ใช่ชอบตามนั้น ไม่มั่นเฉยๆ ไม่ไหวก็พักก่อน โอเคไหม แล้ววันนี้ทีมแรกนะครับ ทีมแรก คู่นี้ครับผมนะครับ เอสปันยอนกับอาราเบส เอสปันยอน แพ้อาราเบสในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ แพ้ 2-1 ไปเล่นบ้านเขานะอาจจะใช่ไหม อาจจะแบบว่าเอ้ยอีกทีมนึงกรรมการช่วยเหลือหรือเปล่านะ แต่ว่าอาราเบสก็โดนใบแดงแล้วก็ชนะใช่ไหม แต่ว่าคุณมาดูฟอร์มในบ้านเอสปันยอนนะ เอสปันยอนเวลาเล่นในบ้านเนี่ยเจอกับอาราเบสชนะได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็บ่งบอกว่าน่าสนใจ เอสปันยอนนะครับ คือถ้าเอาช่วงก่อนหน้าฟอร์มโอเคนะ แต่ว่า 4 นัดล่าสุดไม่ชนะเลย ถ้าจะไม่ชนะเกมที่ 5 ผมว่ามันก็จะ แปลกๆใช่ไหม เอสปันยอนเจ้าบ้านฤดูกาลนี้อาจจะไม่ได้ดูโหดนะ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ มีไม่ชนะมักจะแพ้เลย ถามว่าทีมที่แพ้ก็พอเข้าใจได้นะ พวกเบติส บียาเรอัลแล้วก็บาร์เซโลนานะ บางปีคิโรนาก็ฟอร์มดีเนาะ มาดูกันที่อาราเบสครับ อาราเบสนี่นอกบ้าน แย่มากนะครับ มี เสมอชนะอยู่ประมาณเกม 2 เกมอ่ะทุกคน คุณดูดีๆนะครับ นอกบ้านนะครับ อาราเบสนะ ที่โหลอ่ะคะแนน 4 แต้มอ่ะ แพ้ 8 เกมจาก 10 เกม แปลว่าโอกาสแพ้ก็ 80% นะทุกคน เอสปันยอนเจ้าบ้านในลีกนะครับ 11 เกมชนะ 6 มันก็พอลุ้นได้เนาะใช่ไหม ฟอร์มตอนนี้ อยู่ที่ 5 นะครับ ถือว่ามาไกลเกินคาดนะครับ โดยปกติเป็นทีมครึ่งล่างนะครับ แล้วก็คะแนนเนี่ยจริงๆก็แข่งกับพวกบีโก้แล้วก็เบติสอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปยุโรปเนี่ยรายได้ก็เพิ่มขึ้น คือผมว่ามันก็น่าสนใจนะ ถ้าถามมุมผมอะ เอานะวัดใจกันได้วัดใจกันได้ ไม่ชนะมา 5 เกม หวังว่าจะไม่มีเกมที่ 6 นะครับ เอสปันยอนครับผมจัดไป ผมว่า ทีมมันลุ้นได้อะเจ้าบ้าน ฟอร์มเอสปันยอนรวมๆก็พอได้ อาราเบสฟอร์มแย่นอกบ้าน มันมองตามเหตุตามผลก็ต้องเป็นเอสปันยอนนะทุกคน โอเค มาต่อที่ทีมที่2ฝากไลค์เพิ่มด้วย ทีม2เอาคู่นี้มา ลอง อันนี้เผื่อบางคนไม่รู้นะลองนี่ฤดูกาลนี้ฟอร์มดีมากนะครับ เควสยิง1เสียครึ่งเจอกับเลออาฟโอ้เควสยิง1เสียครึ่งเลย แปลว่าทีมมันต้อง เหนียวกันมากๆนะครับเหนียวกันมากๆโดยปกติเควสไม่ถึงขนาดนี้ทุกคนแต่ว่า วันนี้มาไกลมาก โดยล้องเนี่ยฤดูกาลนี้นะครับมีแพ้ลียงตอนเจ้าบ้านนะ ครั้งหนึ่งที่เหลือเป็นชนะแล้วคุณดูสถิตินะครับเป็นทีมที่ ได้ quest ค่อนข้างบ่อยนะครับเวลาเจ้าบ้านแล้วชนะเนี่ยโอเคมีโดนหาดบ้างแหละทุกคนแต่ว่า รวมๆเนี่ยมักจะได้นะครับ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งแพ้หมักเซยมาหมักเซยก็ไม่แปลกถูกไหมหมักเซยก็เก่งระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าฟอร์มก่อนหน้านั้นโอ้โหชนะรัวๆและพี่ชนะแบบชนะขาดบ่อยด้วย มาดูกันที่เลออาฟนะครับจริงๆเลออาฟก็ไม่ใช่ทีมที่ แย่อะไรมากขนาดนั้นนะ ก็แย่แหละแต่ว่าไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น มีแพ้ขาดไหมก็มีนะครับแพ้ปารีสมักเซยโมนาโกอ่ะคุณสังเกตไหม ที่แพ้ขาดนี่คือแพ้พวกทีม top tier นะทุกคน แล้วก็ล้องไม่ top tier ได้ยังไงล้องฟอร์มดีขนาดนี้ ตอนนี้คือล้องคือทีม top tier เลย แล้วก็มาดูตรงนี้ ล้องนะครับรวมๆเป็นทีมที่เวลาเล่นนะ โอกาสได้ quest เนี่ยจากแบบอะไรพวกนี้ข้อมูลเนี่ย ประมาณ 68% แต่ว่าถ้าเอาแบบเจ้าบ้านเพียวๆนะประมาณ 77% 77 เกือบ 78% น่ะ สูงนะ เลออาฟกันบ้างนะเลออาฟนี่โอกาสได้ quest เพียง 33% น้อยนะครับน้อยน้อยมากน้อยมาก คุณดูตรงนี้นะครับล้องนะครับเจ้าบ้านก็9เกมชนะ8ยิง17เฉลี่ยเกือบ2ลูกโดน4โดน4เฉลี่ยคือแทบไม่โดนเลยนะ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะทุกคน เล่นในบ้านเนี่ยโดนประตูไม่ถึง 0.5 นะ ถูกไหมเลออาฟเป็นไงบ้าง เลออาฟนอกบ้านนะครับ9เกมโดน15ก็เกือบ2ยิงได้5ก็ประมาณครึ่งหนึ่ง คู่นี้ผมว่าน่าจะจบกันที่แบบ 2-0 นะในมุมผมอะ เอาเป็นว่าวัดใจกันได้นะวัดใจกันได้ มันก็ตามนั้นครับไม่มันก็เฉยๆไป เจอกันล่าสุดต้นฤดูกาลบุกตบ 1-2 วันนี้เล่นเจ้าบ้าน แล้วก็ล้องเนี่ยคือยังไงก็ต้องการไป UCL ถูกไหมแล้วก็ตอนนี้จริงๆก็พอมีลุ้นที่จะ คว้าแชมป์เหมือนกันนะอาจจะมีฟอร์ม drop บ้างอะไรบ้างแต่ว่า คะแนนเนี่ยจี้ที่1อยู่แค่แต้ม2แต้มนะครับ ถ้าเกิดฟอร์มดีอย่าลืมนะโค้ชอาจจะได้มีชื่อเสียงก็ได้นะครับเหมือนโค้ชริวอะจำได้ไหม ทางคริสตอฟกาติเยแล้วก็อาจจะมีแบบพวกนักเตะที่ได้รับการจับตามองอย่างพวกไมค์เมยองสเวนบอสแมนหรือพวกบัมบ้าซูมาเล่ อีโคเน่แล้วก็โจนาธานเดวิดนะครับโดยประมาณ แล้วล็องตอนนี้ที่ผมดูจากผู้เล่นที่มีเนี่ย ก็ มีนักเตะดีๆเหมือนกันนะมิดฟิลด์กองหลัง กองหน้านะครับกองหน้านี่ ที่ฝืดๆที่ไม่ค่อยได้ลงกับพาเลซกับเลสเตอร์ทุกคน แต่ว่าฟอร์มดีที่เซลติกมากๆนะแล้วก็ไปอยู่ที่ล็องก็ ยิงกระจุยนะครับคือฝีเท้าเนี่ยมัน ระดับ top tier ในลีกเอิงอยู่แล้วอะ่ะ ผมว่าตัวมันค่อนข้างที่จะครบดีนะ สำหรับทีมทีมนี้นะครับ เพราะงั้นมองว่าที่ล็องนะล็องยิงหนึ่งเสียครึ่งนะครับ มีล้วนๆบ้างขออภัยทุกคน ก่อนจากกันไปนะก็ฝากกันอีกรอบนะทุกคน @24py ดูขวาคลิปสนใจก็ฝากทุกคนด้วยครบจบทุกความมันนะ มีทีมเด็ดบอกกันได้นะครับขอบคุณนะทุกคน คนในช่องนี้ใครกดไลค์กันวันนี้ลงทุนขอมีกำไรให้ผมนะสวัสดีครับ